สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สัวัสดีครับ
บ
นะโมจะมาอะไรครับ พูดอะไรครับ
ไปเรียนหนังสือได้หยังเนี่ยครับบอกให้พี่น้องฟังดูได้ภาษาอังกฤษได้ไป
กอไก่ครับ
บ่แม่นภาษาอังกฤษไหมครับ
เอียนมดครับ
มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง Zebra
ขีบะมาลาย
D dog
ยียกสุนัข
C cat
จีแคทแมว
เยี่ยมอะไรอีกล่ะเดี๋ยวพ่อคิดก่อน
Lion.
ไลออนสิงโต
เยี่ยม
Tiger.
ไปก็เสือ
เก่งมากเลย อะไรอีกนอ
Elephant.
แอปเปิลช้าง
โอ้โห เก่งที่สุดเลย อะไรอีกนอ
วีแวน
มีแวนรถตู้
รถตู้จะไปใกล้จะไปใกล้ก็ รถตู้เหรอครับวีแวน
ครับ
เหลืออะไรอีกนอ อะไรอีกนอ
กงจะดู
อะไรอีกครับ
กงจะดู
Kangaroo จิงโจ้
แล้วก็ monkey monkey
มันที่มาลาย
ไม่ใช่
Monkey อะไรหรือ monkey อะไร
monkey
จักจัก
มันที่ จักเจีย
อะไรล่ะเจ๊กเจ๊ก
นก
ฮะ
นก
อะไรเจ๊กเจ๊กอะไรจะปนก
Monkey อะไร
เลี้ยง
ลิงครับ
ลิงครับ
มองกล้องด้วยสิครับ เวลาพูดนะ
เลี้ยงครับ
โอเค
แล้วก็
มีอะไรอีกล่ะภาษาอังกฤษนะพ่อก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
Eight eight อะไร
เอ๊ะไข่
โอ้โห เก่งมากเลยครับ
เอา bye bye ก่อนครับ
บ๊ายบา
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ